ครูซ่าคิดแค่นี้ถ้าเราทุ่มเทตั้งใจอยู่ในออนไลน์เรียนรู้ฝึกฝนตัวเองและสามปีเราทำไม่หยุดเราไม่หยุดทำและเราเป็นมืออาชีพหลังจากนั้นเราสามารถมีรายได้หลักล้านต่อเดือนคิดแค่นี้ครูซ่าเรียนรู้ทำจริงจังเลยค่ะออนไลน์หาเงินง่ายที่สุดต้นทุนต่ำที่สุดลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์มากที่สุดคุณรู้ไหมว่าต่อให้คุณได้หลักพันคุณก็ได้กำไรจากโลกออนไลน์แล้วค่ะคุณก็ฟรีบวกกำไรแล้วค่ะเพราะคุณมาด้วยต้นทุนศูนย์บาทค่ะแล้วถ้าวันนี้นะคะใครได้หลักพันจงจำเอาไว้ว่าถ้าคุณหาเงินพันแรกได้เร็วที่สุดอย่างเช่นคุณขายของออนไลน์ได้เดือนละ หกพัน บาทคุณแค่รู้วิธีการได้ หกพัน บาททำแบบชาญฉลาดมากขึ้นสิบเท่าคุณได้เดือนละ หกหมื่น บาทขอบคุณตัวเองทุกบาทที่คุณได้รับจากออนไลน์ค่ะวันที่ครูซ่าได้หมื่นแรกในชีวิตมันคือความเป็นไปได้มันคือแสงสว่างเพราะครูซ่ามาจากคนค่าแรงวันละห้าร้อยทุกคนมาจากคนทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเย็นถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเพื่อได้วันละห้าร้อยในขณะที่คุณได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น คุณกลับมองว่ามันคือความล้มเหลวของฉันฉันยังเก่งไม่สู้คนอื่นแต่คุณลองย้อนกลับไปคนที่ทำงานประจำทั้งเดือนได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น ค่ะคุณว่าคุณโชคดีไหมคะตราบใดที่คุณไม่ท้อตราบใดที่คุณมีความหวังตราบใดที่คุณมีกำลังใจทำไม่หยุดแล้วก็ไม่หยุดทำคุณจะเป็นเหมือนครูซ่าค่ะถ้าครูซ่ามาจากคนที่สามปีกว่าที่แล้วไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยไม่ได้นามสกุลดังเป็นคนโนเนมไม่มีใครรู้จักมาก่อนแล้ววันนี้ครูซ่าสามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ดาราสร้างคนสำเร็จสร้างยอดขายร้อยล้านได้บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้มีแค่อย่างเดียวคือเขาไม่ได้ทำ